สายๆเนาะวันนี้ มาอยู่กันที่ ป่ามะม่วง นะ ที่จังหวัดอุดรนะตอนนี้ นะ วันนี้ก็จะพักอยู่ที่ป่ามะม่วงอีกสักคืนหนึ่ง นะก่อนเดินทางไปที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะ ไปเยี่ยมเยียนหลวงตา นะ แล้วก็ งานหลวงปู่แสงเนาะ งานหลวงปู่แสงต่อไป วันนี้พบกับอาจารย์เป็ด
แขกรับเชิญ
เป็นแขกรับเชิญพิเศษ
<laughs>
วันก่อนได้คุยกันโอ้โหมันมาก <laughs> ปล่อยของใหญ่เลย
โม้ให้ฟัง <laughs> โม้คนขี้โม้
เสียวันส่งเงื่อนหน่อย
โอ้ยอาจารย์เป็ดไม่ต้องเงื่อนหรอก
คนเดียวกูพูดได้ว่างั้นนะ ไม่มีใครก็นั่งคนเดียวก็พูดได้นะ มันพูดในใจ อันนั้นน่ะปรุงแต่งอุตรุดนะจิตส่งนอก บางคนนิสัยก็เป็นนิสัยชอบจิตส่งนอกนะ บางทีเห็นว่าไม่ดีนะ ยากยังไม่ดีเลยอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย โดนเขาเราโดนหลอกกันนะ ถ้าว่ารู้จักฉลาดเนาะ พลิกกลับมาคำสอนของพระเจ้าเข้ามาย้อน กลับมาจับ กลับมาที่เดิมนะมันออกไปก็จับที่เดิมออกไปก็จับที่เดิม มันก็เป็นการฝึกฝนบ่อยๆแล้วก็จำสภาวะได้มันก็ กลับมาฐานได้คือทำเป็นสมาธิได้อยู่ดีแหละ ไม่ใช่ว่าจะต้องบังคับให้นิ่งๆให้ได้แล้วก็จะดีไง บางทีของไม่ดีทำให้ดีก็ได้นะ อย่างเขาอะไรน้ำอะไรไปกันอะไรไม่ดีไม่ดีก็เป็นของดีได้ โลกนี้มันมีทั้งดีไม่ดีถ้าเรารู้จักมีสติ สังเกตนะ จับเอาจับเอาก็เป็นประโยชน์ เป็นการทำให้ตนเองไม่เป็นทุกข์ได้นะ แต่มันก็ต้องอาศัย ทำคำสอนของพระเจ้าแหละครูบาอาจารย์ชี้บอกแนวทาง หลักการนะ สำคัญต้องมีหลักการแม่น ถ้าหลักแม่นนี่จะทำแบบไหนก็ได้หมดละ นี่ก็อะไรแล้วยุบหนอพองหนออรหังสัมมาอะไรก็อุตลุดไปหมดเนาะลมพุทโธ ได้หมด แต่ที่ถ้ามาจำกัดว่าต้องอย่างนี้อย่างนั้นเท่านั้นมันไม่รู้หลักกันไม่รู้หลักกัน เขาสอนอะไรสอนอะไรถ้าเรารู้จักจับหลักเป็นเนี่ย มันก็ทำได้หมดละกรรมฐานอะไรก็ตาม นี่เคยไปเรียนกับครูบาอาจารย์นะ กรรมฐานเอากายเป็นกรรมฐานเนี่ย โอ้ย ไม่ได้เรื่องเลย <laughs> ทำไม่เป็นเลยไม่ได้เลยเห็นไหม เพราะมันไม่รู้หลักนะไม่มีหลัก ว่าที่เขาทำอย่างนี้ทำเพื่ออะไรยังไงนะ ถ้าเรารู้ เหตุรู้ผลในการหยิบจับทำนี้เพื่ออะไรเราก็สามารถ ปรับเปลี่ยนเทียบเคียงไปใช้กับอันอื่นได้หมดแหละคะเนี่ย พุทโธพุทโธพุทโธไงเขาบอกดูลมก็ดูไม่ได้อีก ดูไปสักพักสักพักอ่ะอ้าวหายอีกแล้ว เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนหาอุตรุดอีกลมตรงไหนวะ มันอยู่ปลายจมูกแท้ๆหาไม่เจอ มันไม่ละเอียดอะใจมันหยาบ ใจมันหยาบเงี้ยต้องภาวนาหยาบๆก็ต้องเอาพุทโธเนี่ย จะไปไหนมาไหนก็พุทโธพุทโธอยู่นั่นแหละพุทโธพุทโธอยู่ในใจอยู่ในใจพุทโธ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 อยู่นั่นแหละ พุทโธได้สองสามคำมาหายแล้วไปไหนก็ไม่รู้แล้วนะมันรู้ทีอ้าวพุทโธไม่มีเนี่ยก็เอากลับมาพุทโธอีก ซ้ำอยู่อย่างนั้นแหละเอาแต่ทำอันเดิมอันเดียวอยู่งั้นแหละน่าเบื่อตายนะแต่ต้องทนให้ได้นะ ถ้าทนได้วันหนึ่งเราก็จะได้สมบัติ ตัวนี้เป็นของเราเองแหละครับเนี่ยไปไหนมาไหนเราก็จะมีกรรมฐานได้แหละถ้าเราไม่อดทนเบื้องต้นนี่ มันไม่ได้กินหรอกนะ จะกรรมฐานอะไรก็ตามนะ ให้ลองเอาที่สุดความสามารถของตัวเองก่อนนะ เขาจะบอกไปเรียนกับครูบาอาจารย์ตรงไหนอะไรก็ลองทำอย่างท่านก่อนให้มัน เขาเรียกว่าเทหน้าตักอะเกมหมดตัว มีรถขายรถมีบ้านขายบ้านเอาอย่างนั้นเลยนะ ทำให้มันสุดชีวิตไปเลย ถ้ามันไม่ได้แล้วก็ มาเปลี่ยนกรรมฐานนะส่วนใหญ่ก็ทำเยอะๆแยะๆแล้วก็อันนั้นดีกว่าอันนี้ดีกว่าวิ่งเต้นไปหาครูบาอาจารย์ทั่วไปหมดอะฮะ ไม่มีดีสักองค์วะ มันแนวมันมองนะ ไม่ดีเลย ท่านมองเห็นให้ชัดนะมัน โอ้ กูดีกว่า มันมองโอ้ไม่ดีเลยนะเหมือนอะไรที่อะไร หลานพระสารีบุตรป่ะที่คุยกับพระเจ้าอะไรที่ว่าอะไรนะ
ไม่
อะไร
ไม่ชอบใจในสิ่งทั้งปวง
นะ โอ้นนมองไปนะ ไม่ดีไม่ชอบไม่ดีไม่ชอบเลยพระเจ้าบอกเอ้ยนี่ มึงนั่นแหละ เอ้าโอ้ ฮึบเลยนะฮึบขึ้นมาจิตก็ไปโอ้ มันอย่างนี้นี่เอง เนี่ยจิตส่งออกนอก ไม่มีฐาน ถ้ามีฐานเข้ามายังไงก็เห็นมันดูเข้าไปข้างในเหอะนะดูเข้าไป เดี๋ยวมันต้องมีอะไรให้ดูขึ้นมาอะไรเด่นขึ้นมาก็ดูไปมันโผล่อะไรมันก็ดูไปก่อนอย่าเพิ่งไปรีบว่า ต้องทำอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องได้อย่างนั้นต้องได้อย่างนี้ อย่าเพิ่งไปเขาเรียกว่า สัญญามั่นหมาย ถ้าคำครูบาอาจารย์องค์หนึ่งเขาพูดไว้พูดว่าอะไรนะ เรียนรู้ตัดสิน
ไม่ยอมรับเรียนรู้ยอมรับ
เรียนรู้
ยอมรับไม่ตัด
มาพูดผิดซะแล้วนะโอ้ยจะมาเชียร์เท่าไหร่ไหม อย่างว่ามันไม่ใช่ทางอะเราฟังไม่รู้เรื่อง ก็เลยมาพูดไม่รู้เรื่องเลยนะเรียนรู้
ยอมรับ
ยอมรับไม่ตัดสินนะ
ไม่ตัดสิน
เราก็ฟังปั๊บเนี่ย
อะไรวะ
อีกวันหนึ่งจะรู้อ่ะเอาก็อันเดียวกันดีกว่าเอ๊ะทำไมพูดยากอย่างวะ ไอเรามันหยาบไง มันต้องพูดแบบ
หูซื่อ
พูดตรงๆพูดแบบ คนห้วนไปเนี่ยมันถึงจะรู้เรื่องเนี่ยคนหยาบ ครูบาอาจารย์ท่านเคยบอกบางคนก็ภาวนาละเอียด บางคนก็ภาวนาหยาบไม่เหมือนกันอย่าไปเปรียบเทียบกันให้ดูตัวเองอย่าไปดูคนอื่นนะ แต่ส่วนใหญ่อดไม่ได้เนาะ เอ๊ะทำไมกูทำอย่างนี้วะ เอ๊ะมันเป็นยังไงวะ เอ๊ะหรือมันยังไงวะผิดหรือถูกวะ งงตาแตกอะหลงเลยเนี่ยหลงไปคิดละไม่อยู่กับฐานละ เนี่ยก็อุตลุดอะไรคะเนี่ยจิตก็ไม่รวมอะจิตก็แตกกระจายออกไปแล้วคะเนี่ยไม่รวมเข้ามามีกำลังรู้อยู่ภายในได้เนี่ยถ้ากำลังมันมีอยู่ภายในได้อยู่ในกายเราเนี่ยยังไงก็ต้องเห็น อย่างน้อยว่าเราเห็น ความเคลื่อนไหวของร่างกายแล้วอ้าวไอ้ยุกยิกยุกยิกการคันการ ลมหรือ ไอ้การขยับของร่างกายเนี่ยเขม่าท้องกระเพื่อมอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องเห็น ถ้าเกิดเราดูดิวันๆหนึ่งเราเดินไปเดินมาคุยคนนั้นคนนี้ มันไม่เคยเห็นหรอกว่าจะรู้ว่าไอ้ข้างในเคลื่อนไหวอะไรยังไงเป็นยังไงเนี่ยมันไม่เคยเห็นไม่เคยดูนะเพราะจิตมันส่งออกนอกตลอด มันไม่รวมเข้ามาดูข้างใน ถ้ารวมเข้ามาดูข้างในได้ยังไงต้องเห็นความจริงแหละความจริงของอะไรความจริงของกายของใจแหละ มันเป็นยังไงก็เป็นไตรลักษณ์แหละ เราพิจารณาดูนะสังเกตดูพิจารณาคือการสังเกตนั่นแหละสังเกต เฉยๆนะ เรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสินนั่นแหละอันนั้นแหละ คือกลับเข้ามานะกลับเข้ามา แล้วก็เบิ่งเนี่ยนะภาษาก็เบิ่ง เบิ่งนี่ไม่ใช่เบิ่งไว้ดูตัวนั้นนะ เบิ่งคือเบิ่งฐานนั่นแหละนะดูฐาน ถ้าดูฐานไปเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นมันจะเข้ามา ถ้ามันอดไม่ได้อะกำลังแรงๆเดี๋ยวมันโผล่เข้ามาในกรรมฐานเราให้เราเห็นเองหรอกแต่ถ้าเราตามดูกันไปนิดเดียวมันดึงไปเลย เนี่ยเวลาเขาดูเขาไม่ใช่ว่าดูออกไปข้างนอกนะเขาต้องดูมาที่ฐานดูมาที่หลัก ดูอยู่ตรงนี้เนี่ยดูที่ฐานดูที่ใจเรา ถ้าเราอยู่ในใจงี้มันดึงเราไปไม่ได้นั่นแหละแสดงว่าเราเริ่มมีกำลังแล้ว ถ้าเราดูอยู่เราเหลือบตาดูมันนะดึงไปนะแสดงกำลังเรายังไม่ได้ก็ต้องรวมเข้ามาอีกเดี๋ยวเพิ่งรีบไปดูสภาวะนะ คือกลับมาดูฐานให้ฐานมันปักก่อน ถ้าฐานไม่ปักน้ำทะเลพัดมาก็ลอยนะ ถ้าเราปักแน่นแล้วเนี่ยเกาะฐานอะไรพัดมาก็ไม่ลอยโลกขึ้นมาก็เห็นปั๊บผ่านไปเราไม่ทำตามมันก็หายได้โกรธขึ้นมาเราไม่โกรธตามมันก็หายได้เพราะเรามีหลักมีสติมั่นคงอยู่กับฐานแล้วเนี่ย อะไรมามันก็ผ่านไปมันดึงเราไปไม่ได้เพราะกำลังมันสู้เราไม่ได้เพราะกำลังเราปักเนี่ยคือมันให้มีอารมณ์เดียวมีจุดๆเดียวเป็นตัวสังเกตให้เห็นชัดก่อน ถ้าไม่มีจุดหลักนี่ในการสังเกตมันก็จะไม่เห็นมันก็จะตามไปเลยเหมือนเรานั่งอยู่ในรถอะรถไปไหนก็ไป อ้อมโลกอะไม่จบมันก็หมุนรอบโลกไปน่ะ ไม่มีจบวัฏฏะวนนั่นแหละวนไปนั่นแหละไม่จบสักทีไม่รู้เรื่องสักทีถ้าเราลงจากรถมายืนดูรถวิ่งเนี่ยมันก็เห็นชัดดิรถอะไรรถอะไรวิ่งไปวิ่งมายี่ห้อไหนอะไรสีอะไรก็เห็นหมดอะเนี่ย เห็นไปมันก็รู้จักแหละวันๆก็มีแต่รถวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้เนาะอันเดิมถ้ามันดูบ่อยๆมันจำได้มันก็ คายแหละคาย ก็มีแต่อันเดิมเหมือนเดิมเนี่ย มีหาอะไรน่ะไม่มี แล้วมันก็ผึ่งได้เท่านั้นแหละ แต่ส่วนใหญ่อดไม่ค่อยได้มันความเคยชินนะ เหมือนคนเคยได้กินเนี่ยได้กินทุกเช้า ถ้าวันไหนไม่ได้กินมันโวยวายแล้วนะเพราะความเคยชิน แต่นั้นฝึกไม่กินเนี่ยอดข้าวอย่างพระเข้าภาวนาอดข้าวอดนอนเนี่ย มันก็เคยชินอยู่ไม่ได้กินก็ได้มันก็ไม่ได้เป็นทุกข์หรอกนะพอมันฝึก อยู่ในสภาวะที่ มันเป็นขึ้นมาแล้วเราสามารถอยู่กับมันได้คือ เรียนรู้ ยอมรับไม่ตัดสินนั่นแหละ มันต้องอย่างนั้น ยังเชียร์ เจ้าของช่องไง เลียเขาเรียกเลียอะไรแป๊บแป๊บแป๊บ มันฮาดีเลยนะ เอามาพูดเล่นนะเขาเรียกเอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นนะ ฮาดีนะ แต่เราอยู่ในสภาวะนั้นหาไม่ออกหรอก ภาวนาไปหิวก็หิวนะ ง่วงก็ง่วงนะมาพูดให้ขัดใจนี่โอ้มันก็เป็นเรื่องกันเท่านั้นแหละมาแซวกันโอ้อดเข้านานแท้น้องอะนะ กู นั่นน่ะไม่พอใจแล้วคันเนี้ย แต่เราผ่านมันไม่ได้เราจะเห็นมันเป็นของเล่นนั่นแหละเวลามีอะไรอารมณ์อะไรมากระทบมันก็ มันเล่นได้คือมันไม่จริงจังไม่จริงจังกับอะไร ถ้าเราเรียนรู้มันเห็นมันบ่อยๆเราก็จะรู้แล้วมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นแหละ อะไรไปเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้หรอกมันเป็นสภาพธรรมดาของมันอย่างนั้นแต่เราสามารถรักษาใจเราให้อยู่ที่เดิมอยู่เป็นกลางได้ไง คราวนี้อะไรจะเป็นอะไรไงเกิดขึ้นมาเราก็ไม่เป็นทุกข์ได้ก็เอาแค่นี้แหละภาวนาเอาแค่ว่า เจออะไรอยู่กับอะไร แล้วไม่เป็นทุกข์ได้ก็เอาแล้วไม่ต้องไปคุยนิพพานอะไรมากหรอกมันยาก มันงงมันเถียง ไม่ต้องเถียงกันหรอกมาดูตัวเองนะกูเจออย่างนี้แล้วกูสุขหรือทุกข์ รู้เท่าทันใจตัวเองแล้วคอยสอนใจตัวเองเนี่ยถ้ามันยังไม่ยอมก็ต้องสอนถ้ามันทุกข์ขึ้นมาก็รู้ว่าทุกข์มันสุขขึ้นมาก็รู้ว่าสุขแล้วก็รู้จัก สอนใจตนเองเนี่ยหาธรรมะของพระเจ้าเนี่ยอธิบายสอนใจมัน ให้มันเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ ก็เป็นไตรลักษณ์อ่ะแหละเนี่ยมันก็เป็นอันเดิมมันแหละเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปมันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละไม่เห็นมีใครจะไปสั่งการได้เลยเนี่ย เกิดมาแล้วไม่ตายเนี่ยมันไม่มีคนไหนสักคนบนโลกใบนี้ในประวัติศาสตร์ที่จารึกนะเกิดมาไม่ตายห่าเนี่ย ไปหมดไม่เหลือสักคนเนี่ย แล้วมันก็เห็นชัดๆอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะคุมไม่ได้สั่งไม่ได้นะ แต่ยังทำไมยังจะยึดอยู่ยังจะเอาอยู่กันนะ เพราะด้วยความหลงอ่ะหลงสุขหลงสบายที่เคยประสบพบเจอมาเนี่ยมันติดมันเคยชินอย่างนั้นเกิดมากี่ชาติกี่ปีก็ แสวงหาความสุขได้ความสุขก็ยินดีพอใจเนี่ยมันก็ติดงอมแงมไปเรื่อยเนี่ยถ้ามีธรรมะของพระเจ้ามาสอนบอกเอ้ยลองมาสังเกตอย่างนี้นะอย่างนี้นะเนี่ย มันก็ไม่มีทางออกหรอกเนี่ยนะเนี่ยเราก็เอาครูเอาอาจารย์จากครูเจ้าเนี่ยเป็นครูเป็นอาจารย์เนี่ยไม่ได้ไปเถียงหากันหรอกว่าองค์นั้นองค์นี้ยังไงเนี่ยแล้วก็พระเจ้าไปเลยง่ายดี ติดสายไหนกับสายพระเจ้าแหละจบนะ มันสบายดีนะ ไม่ต้องมา เดี๋ยวแม่งก็เอาครูเอาอาจารย์องค์นั้นมาตีหัวกูอีกเหมือนกันโอ้
คนนั้นผิดคนนั้นผิดถูกคนเดียว
เอามาทุบหัวนะหลวงปู่นั่นหลวงปู่นี่ทุบหัวเราบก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 โอ้โหตายเลยแล้วมึงมีอะไรมั่งกันถามดูนะ ว่างเปล่าไม่มีสักอย่างแล้วมาขู่กูจังเลยนะ ชอบหาลูกพี่มาขู่เราเนี่ย
ลูกพี่ลูกพี่
เฮ้ยอย่างนี้พูดแรงไหมวะ
ลูกพี่ลูกพี่
เกินไปป่ะไม่รู้เนาะ แต่เราก็พูดตามความจริงอะนะพูดตามความเป็นจริงที่เรา เคยเห็นเคยประสบเคยพิจารณามาเนี่ย เราก็ไม่ใช่ว่า
เอาลูกพี่มาขู่
เราก็ไม่ใช่ว่า มาจากแบบ อะไรเนี่ยแล้วก็เป็นมาอย่างที่พูดนั่นแหละกูเนี่ยเป็นหมา จะไปพูดกับใคร <laughs> กูเคยเอาไปขู่เขาเหมือนกันนะมันต้องอย่างนี้อย่างนี้ข้อวัดอย่างนี้งั้นต้องอย่างนี้งั้นน่ะ มองมาดูตัวเองโอ้บางทียังตื่นสายอยู่ บางทีไปตั้งบาตรอยู่เลยนะ ก็เป็นมาเนี่ยแหละ <laughs> จะเอาเรื่องใครก็เรื่องกูเนี่ยเล่ากันนะ อะไรละการแฉนะแฉตัวเองนะมันน่าอายนะแฉ แต่นี่มันไม่มียางอายละ เพราะมันแฉไอ้นั่นไง ไม่ใช่กูใครก็ไม่รู้ แต่พูดเราแฉตัวเองนะแต่ตัวเองตัวไหนตัวก็ไม่รู้ละ ช่างหัวมันละ
เอาความผิดมาแบ่งปันจะได้เกิดประโยชน์
ถ้าลองสังเกตตัวเองเขาเรียกว่าให้ย้อนมาดูตัวเองไง
ใช่ความผิด
บางทีเราก็ว่าเขาแหละ ทำไมครูบาอาจารย์ อยู่ข้างหน้าตักเยอะจังวะ กูอยู่ท้ายไม่ได้แดกเลยไง
โอ้หมดแล้ว หมดแล้วเหรอเนี่ย
ตักมานะก็อะไรตอนไม่มี เอาวะข้าวเหนียวจิ้มน้ำเลยวะ แต่เราไม่อยู่ถึงขั้นขนาดนั้นนะแต่รุ่นเก่าๆจะเป็นอยู่นะรุ่นเดี๋ยวนี้ลาภสักการะเยอะแล้วพระเราไม่ค่อยขนาดนั้นแหละแต่ก็ยังมีอยู่ลักษณะอย่างเงี้ย แต่นี่ไม่ได้ไม่พูดว่านะแต่พูดถึงว่าความเป็นจริงของโลกมันเป็นอย่างนี้ความเป็นจริงมันไม่ได้สวยงามสุขสบายหรอกความจริงของโลกใบนี้จริงๆมันหกร้ายมันเป็นทุกข์ ท่านเลยสอนให้รู้ทุกข์ไง ดูมันเข้าไปดิ มันเกิดมามันสุขหรือมันทุกข์จริงๆดูเข้าไปดิ สุขจริงมันต้องไม่เป็นทุกข์เลยดิ อันนี้ทำไมเป็นทุกข์ขึ้นมาแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้มีแต่หลับตาปิ๊บๆยอมรับชะตากรรมนะ มันได้แต่อย่างนั้นแหละทำอย่างอื่นไม่ได้หรอกจะไปค้านตัวเองก็ทุกข์คนเดียวเท่านั้นแหละทำไมต้องเป็นกู นะทำไมต้องเป็นลูกฉันนะแล้วมึงจะให้ลูกใครตายนะ ทำไมเป็นลูกฉันที่ต้องมาตายนะ แล้วมึงจะให้เป็นลูกคนอื่นหรือไงนะ อันนี้พูดเห็นกับตัวไหมพูดถึงไหม บอกขอใครตายก็ได้ลูกใครก็ได้แต่ไม่ใช่ลูกเรา อันนี้มันเกินไปมันเห็นแก่ตัวนะพอถึงคราวลูกเองก็ต้องเป็นลูกเองดิ ทำไงได้อ่ะ นึกถึงไงเรื่องนั้นก็พูดถึงเรื่องอะไรที่คุยวันนั้นเรื่องอะไรกวางเหรอที่ว่าถึงคิวตายแล้วเนี่ย ก็แบบกันเดียวกันอย่างเงี้ยแหละก็มันถึงคิวแล้วอ่ะมันจะบอกอย่าเป็นลูกฉันเลยนะ โมโหบุกเข้าไปนะ โวยวายทำไมไม่รักษาของฉันก่อนที่ลูกคนอื่นทำไมคุณไม่ เข้าไปโวยวายอย่างนี้มั้งไงเนี่ยเพราะอะไรอ่ะเพราะมันหลงเนี่ยหลงว่าเป็นเราเป็นของของเราหลงว่าเป็นลูกเราจริงๆเนี่ย ลูกเราจริงที่ไหนถ้าลูกเราจริงๆเราต้องสั่งได้เลย ลูกกูเกิดมาต้องหัวทองนะตาฟ้านะจ๊ะจมูกโด่งนะมันต้องสั่งได้เลยเป็นลูกเราจริงๆนะใช่ไหมถูกไหมต้องสั่งได้เลยทุกอนูเลยอย่างเงี้ยเกิดมาแล้วต้องเป็นเด็กดีนะฟังนะพูดอะไรเชื่อฟังทำง่ายทำตามเนี่ยแต่นี่มันเป็นอย่างนั้นตัวอย่างมันดื้ออย่างไร ลูกมาล้างจานโน่นบื้นขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปไหนมาโน่นนะ ไม่ใช่ใครอะตัวเองนี่แหละ <laughs> ลูกอ้าวตักน้ำใส่โอ่งหน่อย หายนะ
แสดงว่าเห็นความจริงมาตั้งแต่เด็ก
มันเห็น
แม่บอกเฮ้ยลูกแม่
มันเห็นคือตอนนั้นแหละเขาเรียกว่าเราเห็น
ไม่ใช่ลูกแม่แล้วเนี่ย
คือเรามีสติอยู่แต่ไม่มีกำลัง คือเห็นอยู่แต่ว่า มันทำอะไรไม่ได้ รู้อยู่อะบางทีก็รู้อยู่นะไม่ดีแต่ว่า มันอดไม่ได้อะมันอยากนะอยากเล่นอยากเที่ยวเนี่ยแต่ไม่อยากทำงานเนี่ยมันไม่มีกำลัง เหมือนสมัย ก่อนบวชน่ะ มันก็มีเรื่องไอ้ เรื่องกามราคะเนี่ย ก็รู้อยู่นะ เอาละครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะ เลิกละ เสร็จน้ำนี้ไม่มีแล้วเนี่ยตั้งใจ พอถึงเวลามันบีบคั้น ต้องทำตามมันก็เอาอีกอะพอเอาอีกก็เหมือนเดิมครั้งสุดท้ายนะ ครั้งสุดท้าย ไม่รู้ต่อกี่ครั้งกี่ครั้งครั้งสุดท้ายเนี่ยเป็นร้อยเลยบางครั้งสุดท้ายเนี่ย พอจะเลิกจะหยุดมันหยุดไม่ได้มันห้ามไม่ได้เนี่ยคือมันรู้อยู่แต่ไม่มีกำลังเนี่ยคือเราไม่มีกำลังของสติไม่มีสมาธิตั้งมั่นตัวเนี้ย มันก็เลยมันรู้อยู่แต่มันทำอะไรไม่ได้เพราะว่า เราไม่มีทาง ไม่มีคนชี้ทางไม่มีคนบอกทางเนี่ยพอได้มาศึกษาธรรมะของพระเจ้าเนี่ยท่านเลยบอกว่านี่ไงทำตรงนี้ไงรู้เข้าไปตรงนี้ตั้งอยู่ตรงนี้สิเงี้ยเดี๋ยวมีกำลังขึ้นมามันเห็นได้เอง
วิธีปฏิบัติคือทำยังไง
เนี่ยมันก็ต้องรู้เข้ามาหาอยู่ในตัวเนี่ยดูส่องรู้ความเคลื่อนไหวอยู่ในตัวเนี่ย ให้เสียสละเรื่องที่จะออกไปรู้สนุกเพลิดเพลินหาสุขหาอะไรทางอื่น คือมันต้องเป็นคนที่เสียสละ คือเลยบอกนักภาวนามันต้องมีทานมาในเบื้องต้น ถ้าคุณไม่มีทานคุณอย่าไปคุยเลยว่าภาวนาคุณดี คุณต้องให้ได้สละได้ นะเพราะอะไรเพราะเวลาภาวนาไปจริงๆเนี่ยคุณภาวนาไปสงบขึ้นไปปั๊บ คุณก็อยู่งั้นละไม่หากรรมฐานแล้วออกไปอยู่กับไอ้ตัวสบายบางคนเขาเรียกอะไรเห็นแสงอะเห็นแสงสว่างสุขอยู่ข้างนอกก็ เคลื่อนจิตก็เคลื่อนออกไปสว่างเยอะ ไอ้กรรมฐานตรงนี้หายหมดเลย เนี่ยก็มันหลงไงมันสละไม่ได้ตัวเนี้ยมันยอมให้ผ่านไปไม่ได้มันกอดรัดเข้ามานี่ไงแล้วบอกว่าถ้าเกิดมันมีทานเนี่ยมันจะ เอาไว้ก่อนตรงเนี้ยเรามาดูทำงานตรงนี้เนี่ยพุทโธพุทโธพุทโธไปนะอันนี้มันอดไม่ได้มันไปตรงนั้น มันสุข มันชื่นใจนะเวลาคนภาวนาเข้าไปนะมันยิ่งเหมือนเวลาเราภาวนาแล้วตอนที่จิตมันดีๆนะ มันนั่งได้เรื่อยๆแล้วมันดูได้ก็โอ้โห2 ชั่วโมงเลยเหรอก็สบายจังนะแต่บางทีนี่ถ้ามันไม่ชอบใจมาเป็นที่มันไม่เป็นสุขไม่สงบ5 นาทีนี่ก็ลืมตาลุกแล้ว พอแล้วเอาไว้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเนี่ยเห็นนะคือมันรักสุขเกลียดทุกข์นะอย่างนั้นเนาะคือมันจะเอาอย่างเดียว มันไม่มีทานนี่แหละงั้นต้องฝึกทานทานคือการให้การเสียสละเนี่ยต้องมีให้มีตัวนี้ก่อน ถ้ามีตัวนี้ได้นะตัวศีลมันจะตามมาได้ เพราะตัวศีลมันตามมาได้จากอะไรจากที่เราให้ไปเนี่ยพอให้ไปแล้วมันถึงคราวที่เราจะได้แล้วเนี่ย แล้วเรายอมที่จะ ไม่เอาก็ได้ อ่ะเอาให้คนอื่นไปก่อนก็ได้อ่ะเรายอมที่จะไม่เอา มันก็ได้ตัวศีลแล้วคือการงดเว้น การก็มาจากการเสียสละนี่แหละ แล้วมันแก่กล้าขึ้นมันก็คือว่า ยอมที่จะไม่ได้ก็ได้เนี่ยถึงแม้ว่ามันควรจะได้เป็นของเรา แต่เราไม่เอาก็ได้งดเว้นก็ได้หรืออะไรที่มันไม่ถูกใจ ไม่ได้ตามใจต้องการแล้วเราจะไปแข่งแย่งเพื่อเอามาให้ได้เนี่ยแล้วก็ยอมให้ได้มันก็งดเว้นไว้เหมือนคนมาด่า ลบหลู่ดูถูกดูหมิ่นเราเนี่ย เรายอมได้ เอาว่าเขาว่าไปดิปากมึงเอา กูไม่เอาเรื่องมึงหรอกให้ได้คือให้ปากเขาอยู่กับปากเขา ถ้าคนให้ไม่ได้เนี่ย เอาปากเขาก็มาอยู่ในกำปั้นเรา ไม่งั้น มันยอมไม่ได้ ยังพูดเข้าข้างตัวเองนะว่าเอาปากเขามาใส่กำปั้นตัวเอง จริงๆนะตัวเองเอากำปั้นไปใส่ปากเขา แต่นี่ยังพูดเข้าข้างตัวเองนะเอาปากเข้ามาหากำปั้นเรา ดูสิล่ะไอ้เรื่องความหลงนี่มันละเอียดนะมันหลอกกันง่ายนิดเดียวแหละมันพลิกนิดเดียวกิเลสมันก็ ละเอียดแหลมคมเลยหลอกให้เข้าข้างเจ้าของนะ ครูบาอาจารย์ท่านเลยสอนนะ อะไรมันเกิดขึ้นมาในกายในใจเราเนี่ยอย่าไปเชื่ออย่าไปเอา ให้เฉยๆไว้ ให้มันตายหาไปเลยดูจนมันตายหาไปเลยอย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่มันไม่ยอมกันจริงๆมันเป็นบุญนะเกิดมาทั้งทีได้เห็นตัวเองตายเนี่ยมันเห็นยากนะคนอ่ะ ขอดูตายสักทีนึงเกิดมาไม่เคยเห็นตายเนี่ย มันเป็นบุญนะส่วนใหญ่ไม่เห็นนะ ตายไปยังไม่รู้ว่าตายยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังดิ้นรนไปหา นู่นนี่คิดปรุงแต่งนู่นไปอีกอ่ะจิตมันก็หนักเลยจิตหนักมันก็ไม่ลอยเลยไม่ลอยมันก็จมไปเลยคันนี้ มันก็ไปทางอบายภูมินะถ้ายอมได้ปล่อยเฉยได้จิตมันก็เบา มันก็ขึ้นไปไม่อยู่ต่ำแล้วคันนี้ บางทีมาชวนบอกว่าอาจารย์ตะวันมาชวนพูดเรื่องลึกลับหน่อยคนชอบ
อยู่คนเดียวเคยเจอไหม
โอ้โหทั้งชีวิตรู้สึกจะมีครั้งเดียวนะ
<laughs>
ไอ้เรื่องพวกนี้ไม่มี ไอ้ภาวนาอยู่เนี่ยได้ยินเสียงกับหูเนี่ยนะเอ๊ะกูเป็นกับเขาด้วยเหรอวะ ยังไม่อยากจะเชื่อเลยนะได้ยินกับหูแต่จริงแล้วแต่มันได้ยินจริงๆไงมันก็จะพูดบอกไม่ใช่ก็ไม่ใช่อ่ะมันจริงๆอ่ะแต่มันก็เท่านั้น มัน
เสียงว่าไง
ว้ายบาปว่างั้น
อ่า
ฝันพอดี
อ่า
ฝันกำลังทึกพอดี ฝันในฝันนะผู้สาวมา
อืม
พับมันก็ลุกเลยค่ะเนี่ย
อ่า
มันก็ปีเข้าไปเสียบอะไรกันเนี่ยนะมันก็ว้ายบาป
<laughs>
เป็นอย่างนั้นแหละพูดเต็มหูเลยนะ ตื่นขึ้นมาอ้าวโอ้ยเอ๊ะมันยังไงกัน
กองเชียร์ยังไงเนี่ย
ก็ไม่รู้กันว่าไอ้บาปนี่มึงบาปหรือกูบาปก็ยังงงอยู่
<laughs>
คือยังงงอยู่ไง เอ๊ะเราดีหรือเปล่าเขาเลยว่าเขาบาป เนี่ยมันก็มองได้สองมุมเนี่ย ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเอ๊ะเรานี่ชั่วเราแบบไปเอาเขาเนี่ย อันเนี้ยมันก็ต้อง ไปได้สองทางเห็นไหมเขาบอกว่ายินดียินร้ายเนี่ยคืออย่างนี้แหละถ้าเราใจเป็นกลางปั๊บ ก็เรื่องของมันจบ แต่อันนี้ถ้าเราไปเอามาเนี่ยนะเขาเลยบอกว่าฟุ้งซ่านเพราะว่าคิดเยอะไปไม่มีบาทฐานของสมาธิคือไม่มีความเป็นกลางที่อยู่กับที่
ตามหาเลย
มันก็จะตามไปไม่หยุดเดินวนอย่างนั้นมดขนาดมดวนรอบ
ใครบาปวะ ใครบาปวะ
ก็นั่นแหละมันเป็นสองอันใช่ไหม ถ้าเขาหลงตัวเองก็โอ้อันเรานี่มันพระไม่ธรรมดา ผียังกลัวบาป ไปอย่างนั้นอีกเห็นไหม แต่คิดอีกมุมนึงเนี่ยนะดูถูกตัวเองเรามันแย่จังมันเป็นพระบวชมาแล้วยังจะฝันหาเรื่องพวกนี้ไม่ สมกับที่เป็นพระเลยแดกเข้าชาวบ้านแล้วเสียประโยชน์เปล่านะไม่ดีเลยเรามันชั่วเร็วจริงๆ ก็กลายเป็นบั่นทอนกำลังใจอีก เนี่ยมันก็เลยว่า ตึงไปก็ไม่ดีหย่อนไปก็ไม่ดีนะ สุดท้ายมันก็ไม่ลงอะไรมันก็ลง อันที่มัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยนะเนี่ยมันพูดไม่ชัดแล้วมันนะ มัชฌิมาปฏิปทา ลิ้นไม่ดีนะสวดเป็นโมกก็ไม่ชัด ไอ้ท่องมาใหม่นะ ไอ้สงสัยร่างกายเราจะไหมให้ไม่ได้ลิ้นไม่ค่อยดีชอบสวดไปแล้วชอบพันนะขณะพูดธรรมดานี่ยัง เหมือนมันใจเร็วกว่าปากยังไงไม่รู้นะรัดนะ แต่อย่างนี้แหละก็ดีแล้วมันเป็นธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งที่ ความไม่สมประกอบเนาะ คือให้รู้ความจริงของโลกไงไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบนะ ถ้าสมบูรณ์แบบจริงๆต้องบอกว่าการเกิดเป็นสุขเนี่ย อันนี้ไม่สมบูรณ์แบบนะมันเลยว่าการเกิดเป็นทุกข์เนี่ยเราต้องหา เรื่องเป็นทุกข์เนี่ยหาเรื่องเป็นทุกข์แล้วเข้าไปหาอยู่ดูกับมันนะเพื่อให้เห็น ว่าทุกข์จริงๆแล้วมันมีเหตุมาจากอะไรกันแน่เนี่ยท่านเลยสอนย้ำเนี่ยทุกข์ต้องเดินเข้าหาเนี่ย
ได้เวลาแล้ว
แต่ส่วนใหญ่อยากหนี หนีอย่างเดียวหนีอุตรุด
เดี๋ยวเขานัดไว้ 10:30
นั่นไง
เราต้องเดินทางแล้ว พักยกก่อน นะยกที่หนึ่ง
พักยกก่อน
พักยกก่อน
พักยก อันนี้ยังไม่ทันเท่าไหร่เลยนะ เชิญกันมาเนาะเบรกกันเนาะ
ยังไม่
เขาหน้าไม่มาแล้วนะ
ได้แรงเลย
ชวนกันมาแล้วมาเบรกกันว่าอ้าว โอ้ก็ยังเกินอยู่เลยนะยังไม่ได้โม้อะไรเลยนะ
เดี๋ยวพักยกก่อนเดี๋ยวมียกที่สอง
โอ้นานๆทีก็ดีนะ
หยุดไว้ตรงเสียบ
หยุดไว้ตรงเสียบ
ไว้ตรงเสียบ
หยุดไว้ตรงเสียบ
แต่จริงๆไอ้เรื่องเสียบนี่ถ้าการบวชจริงๆนี่เรื่องเสียบนี่น้อยนะผมเรื่องผู้หญิงเรื่องน้อยเรื่องใหญ่นี่เรื่องลิ้น กินน้ำไหม นะ กินเรื่องกิน โอ้ยสู้ได้ยากเรื่องกินนี่เรื่องใหญ่ โอ้เกลียดได้เลยอ่ะพระองค์เนี้ยจากดีๆก็ชอบกันอยู่นะ แม่งแดกไม่เหลือเผื่อกูเลยข้างหน้า กูเกลียดมึง อ้าวพอนะจบที่กูเกลียดมึงพอดีนะ